ไปที่สายต่อไปนะครับ จากนครนายกครับ คุณสมบุญอยากจะถามว่าควายตายฮะพี่หนอมต้องการเรียกร้องค่าเสียหายต้องทำยังไง สวัสดีครับ
ครับ
อืม
คุณสมบูรณ์วันก่อนโทรมาถามทีหนึ่งแล้วหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับผมโทรไปตั้งหลายเดือนแล้วครับ
คนละคนเหรอ
ครับโทรผมโทรเคยโทรแต่โทรไปหลายเดือนแล้วว่า
วันก่อนนครนายกเนี่ยจูงควายทำมือถือตกน้ำโทรมาหาเราไม่ติด
ท่านถนอม
<laughs> คนละคนนะโอเค
เออ
เอาแล้วควายตายเพราะควายควายคนลุงสมบูรณ์ตายเพราะอะไร
ครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาฉีดยาฆ่าหญ้านะ แล้วก็ยาฆ่าหญ้ามันล้ำมา ในที่เราเลี้ยงควายอย่างเงี้ย แล้วควายเขาไปกินควายงัวเขาไปกินบางทีตัวก็แท้งบางตัวก็ผอมก็ลองกองอะไรเงี้ย
อื
แล้วก็เขาก็ฉีดหลายครั้งแล้วเคยบอกเราต้องมาฉีดต่อไปลงไปทำไมเพราะงัวควายมันกินหญ้าอย่างนี้มันถูกยาฆ่าหญ้าไม่ได้มันแท้งไม่แท้งก็ตาย
ม แล้ว เออแล้วอยู่ที่หมู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ผมอยู่หมู่เจ็ดศรีกะอางนะ
ก็คนนั้นแหละผมจำได้วันก่อนที่โทรมาว่าจะทำร่องน้ำอะไรไม่ใช่เหรอใช่ไหมคนเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่เคยโทรเลยไอ้ท่านท่านถนอมครับ
แล้ว วันก่อนก็ตำบลศรีกะอางเหมือนกันเนี่ยนะวันก่อนคุยกับนายกอบตศรีกะอางกันทิ้งแล้วนะตกลงคนละคนนะแสดงว่าแถวนี้เขาเลี้ยงควายกันเยอะเนาะลุงเนาะ
จะเลี้ยงควายกันเยอะครับคุณท่านคุณถนอมครับ
อืมผมยังแปลกใจว่าคนเดียวกันนะคุณลุงวันนั้นอยู่ศรีกะอางเหมือนกันนะอยู่นครนายก
ทีนี้ก็ฉีดยาข้างถนนนะก็ฉีดยาข้างถนนปุ๊บ แล้วก็ไปฉีดล้ำเข้ามาฉีดล้ำเข้ามาหลายครั้งเต็มทีแล้วผมก็ถ่ายรูปไว้หลายครั้งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่สมบูรณ์อายุเท่าไหร่โทษทีจะได้เรียกถูก
ผมอายุหกสิบหกสิบหกหกสิบเจ็ดเนี่ย
หกสิบหกนะเลี้ยงควายแล้วควายที่เราไปเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงอยู่ในที่สาธารณะไปกินหญ้าทั่วไปยังไงใช่ไหม
ที่เช่าเขาดิที่เช่าที่เช่า
แล้วถ้าที่เช่าเนี่ยถ้าที่เช่าเราเช่าหรือว่าหรือยังไง
เราเช่าดิ
เราเช่าแล้วใครมาฉีดยาในที่เราเช่าล่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
เอ้าแล้วก็มาฉีดได้ไงในที่เราเช่าแล้วฉีดยาเข้ามาแล้วทำไมวัวเรากินหญ้า
ก็เขาฉีดเขาฉีดตามถนนน่ะฉีดติดข้างถนนแต่มันล้ำเข้ามาในที่เราเลี้ยงควายเงี้ย
อืมแล้วก็ฉีดตามถนนก็ฉีดทำไมตามถนนก็ฉีดทำไมฆ่าหญ้าข้างทางเนี่ยเหรอ
อ่ามันล้ำเข้ามา เพราะฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้า
อ๋อฉีดยาฆ่าหญ้าข้างทางนะทำให้ข้างทาง
อื ม
อ่า
มันโตเลี่ยนอะไรนะ
อ่า
มันจะได้ไม่รก
เตียนอ่ะ
เตียงอืม
โล่งเตียนแล้วปรากฏว่ามันติดกับพื้นที่ที่เราเลี้ยงควายอยู่เป็นที่เช่าของเรา
อ่า ใช่
ควายก็ไปกินหญ้าควายไม่แท้งก็ตายอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ของลุงตายกี่ตัวแล้วอ่ะ
ก็ทุกนั้นเลี้ยงวัวสามสี่สิบตัวก็แท้งเกือบหมดฝูง
อืมแล้วผู้ใหญ่
ต้องขายยกฝูงเลยเหลือ
ผู้ใหญ่บ้านรู้ไหมปัญหานี้รู้ไหม
ผู้ใหญ่นี่แต่ผู้ใหญ่ที่ที่ผมพูดมันเป็นผู้ใหญ่หมู่เจ็ดบ้านพร้าวครับแต่ผมผมผมอยู่หมู่เจ็ดศรีกะอาง
เออแล้วเขารู้ไหมอะครับลุงเขารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาฉีดยา
ก็ก็ผู้ใหญ่เองเป็นคนฉีดท่านครับ
ก็ก็ถูกไงว่าว่าผู้ใหญ่รู้ไหมว่าฉีดยาแล้วปรากฏวัวมันไปกินแล้วตายควายไปกินตายเนี่ยเขารู้ไหม
ตอนเนี้ยเขารู้ไหมอ่ะ
เขาก็รู้แต่เขาก็บอกว่าคนไหนเลี้ยงควายข้างถนนต้องรับผิดชอบ ต้องรับผิดชอบถนนด้วยต้องรับผิดชอบหญ้าข้างถนนด้วย
อืม
ผมว่ามันนึกในใจหญ้าข้างถนนแล้วไม่ใช่หน้าที่ของผมเป็นหน้าที่ของอบตก็ของ ของผู้ใหญ่บ้านกำนันเขา
คือมันก็กลายเป็นสองกรณีทั้งนั้นคุณลุงเนาะด้านหนึ่งก็คือทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะดูแลที่ข้างทางไม่ให้รก นะครับทีนี้เขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าเพื่อจะป้องกันหญ้าทำลายหญ้าแต่เราเลี้ยงควายเพราะงั้นเราก็ต้อง
อืม
อ่า
ป้องกันควายของเราไหมล่ะครับลุงด้านทางหนึ่งเราก็ต้องป้องกัน
มัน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 ก็ไอ้ผมเองนะผมกั้นลวดแล้วฉีดลวดไอ้กั้นลวดแล้วก็ไอ้ช็อตไฟไว้ควายมันไม่ล้ำออกไปหรอก แต่ทีนี้ก็ฉีดยาล้ำเข้ามาเอง
อืมฉีดยาล้ำเข้ามา
หลายครั้งทันทีแล้วทุกปีด้วยทำเหมือนทำเหมือนจะให้ผมเสียทรัพย์ด้วย
แล้ว เกิดมาบ่อยไหม
ฮะ
เกิดบ่อยไหมเรื่องนี้
เกิดทุกปีเลยทุกปีเลย
เกิดทุกปีแล้วก็แถว
แล้วแล้ว แล้วทีก็
แถวศรีกะอางเนี่ยแถวนี้เขาเลี้ยงควายกันเยอะใช่ไหมลุง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าถ้าที่ผมทราบวันก่อนเจอคนเลี้ยงควายทิ้งแล้วเข้ามานี่เจอลุงอีกผมยังหลงว่าเป็นคนเดียวกันเนี่ยนะ ศรีกะอางแถวนี้แถวนี้ที่ดินไม่ค่อยมีเอกสารสิทธิ์ใช่ไหมลุง
ไม่ใช่ครับ แต่ว่าเหนือบ้านผมไปเป็นเป็นที่ที่กิจ เป็นที่ทหาร
อืม ใช่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แถวนั้นโอเคทีนี้ลุงจะถามว่าอย่างไรที่โทรมาเนี่ย
แต่ผมอยู่ใต้ลงมา ทีนี้ผมถาม ผมจะมีสิทธิ์เรียกร้องอะไรได้มั่งอ่ะแต่มันก็ฉีดล้ำเข้ามาอย่างนั้นนะ
มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ก็คือว่าถ้ามันพิสูจน์
ควายงัวแท้งมั่งอะไรมั่งไม่แท้งก็แคะแกล้นมั่งอะไรเงี้ยพอโดนยาไปแล้ว
เอ อ อืมคืออย่างนี้ครับลุงครับมันต้องถ้ามันพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดขึ้นจากสัตว์เนี่ยไปกินหญ้าที่มีสารเคมีปนเปื้อนที่เกิดขึ้นจากการกระทำของผู้ใดเนี่ย อันนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายแต่มันต้องพิสูจน์กันให้ได้นะ
อ่า ก็ต้องมีถ่ายรูปไว้มั่งอะไรมั่งครับ
แล้วได้ไปแจ้งความไว้แล้วหรือยัง
ผมปีนั่นแหละผมปีผมน่ะเลี้ยงในที่เขาในที่ของของ ของน้าสาวของผู้ใหญ่บ้านนั่น
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณลุงครับเอาอย่างนี้ครับลุงผมก็ไม่แน่ใจในรายละเอียดนะแต่ว่าถ้าลุงเจอปัญหานี้บ่อยๆแล้วทำให้มีปัญหากับควายตั้งแต่เสียชีวิตแล้วก็แท้งลูกเนี่ยนะแคลกแกลนเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ลุงก็เก็บหลักฐานไว้นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ให้แจ้งต่อ
ครับ
นายอำเภอ
ผมไม่ได้
ครับ
นายอำเภอ
แจ้งนายอำเภอแล้วก็ถ้าจะเรียกค่าเสียหายต้องแจ้งความเห็นไหมต้องแจ้งความเป็นอย่างน้อยก็แจ้งเป็นหลักฐานก่อนพอแจ้งเป็นหลักฐานปั๊บเนี่ยตำรวจจะได้สืบสวนสอบสวนให้ได้ความว่ามันเป็นมาอย่างไงกันแน่
ครับ ครับ
และจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวต่อไปว่ามันต้องไม่ทำในลักษณะที่มาฉีดและทำให้สัตว์เลี้ยงมันไปกินน่ะนะถึงแม้ว่ามันจะเรื่องความผิดก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าการไปฉีดหญ้าและควายไปกินวัวไปกินมันก็เป็นบาปนะ
ครับ
ทำให้สัตว์มันตายอ่ะมันก็ไม่ควรจะทำแบบฉีดไม่แบบไม่รับผิดชอบอ่ะอันนี้มันต้องแก้ในเชิงระบบ
คุณถนอมครับ
อันนี้อาจจะต้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณลุงยืนยันชัดเจนนะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านทำนะ
คุณถนอมครับ
อืม
ครับครับ
อำเภออะไรที่ลุงอยู่นะ
อำเภอบ้านนา
อำเภอบ้านนา
อืม
จังหวัดนครนายกนะ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเดี๋ยวทีมงานบันทึกเรื่องของคุณลุงสมบูรณ์ไว้นะครับบ้านเลขที่ที่อยู่ให้ชัดเจนนะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งนายอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกให้เพราะว่ามันพาดพิงถึงผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะครับให้เรียกมาเจรจาพูดคุยกันทั้งเฉพาะหน้า
ครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นและระยะยาวจะต้องทำอย่างไรอย่างน้อยที่สุด
ครับ ครับ
มันก็ไม่ควรทำให้สัตว์ต้องตายด้วยการไปกินหญ้าที่ถูกฉีดหญ้าไว้อะ
อืม
เอออันนี้มองในแง่ของ
ครับพอทำอย่างนี้เกษตรกรแย่เลยครับ
อืม
อืม
ได้ครับคุณลุงครับเดี๋ยวประสานนายอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกให้
ผู้ ผู้นำหมู่บ้านทำกันทำตัวแบบนี้แล้วผู้ใหญ่เกษตรกรแย่
อืม
เข้าใจครับลุงเข้าใจเข้าใจเข้าใจนะเรารู้แล้วก็เราก็ต้องป้องกันเราก็พยายามป้องกันแล้วแต่ว่าถ้าเขาฉีดล้ำเข้ามาเนี่ยไม่แบบไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้นายอำเภอจัดการให้เดี๋ยวประสานให้ไม่ต้องกังวล
ครับ การกระทำของเขาเหมือนทำให้ให้เราเสียทรัพย์
ไม่พูดแล้วครับลุงไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วพอเพียงพอแก่เหตุแล้วครับพูดไปเดี๋ยวหลุดออกมานะเอาว่าเดี๋ยวเราประสานนายอำเภอบ้านนานครนายกให้ทีมงานดึงเรื่องกลับไปและบันทึกเรื่องของลุงหลังใหม่เดี๋ยวประสานนายอำเภอต่อเนาะให้ท่านจะได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎร
ครับ
นะครับ